เอาเลยฮะสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาย Rivth ยี่สิบแปดนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft อากองซีเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ นั่นเองเนี่ยผมซึ่งช่วงนี้เนี่ย MineZ มาเยอะนะเออเนี่ยผมขอ test เสียงก็ว่าโอเคยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น เออเสียงแม่งใช้ได้จริงโอ้โหไม่โยนคงโยนของให้นะครับนี่แอดมินเขาก็ให้ของมาอย่างนี้นะครับนี่เคสตรงเคสไตล์ diamond โอ้โหชุดไอรอนแมนอะไรอย่างงี้นะครับนี่นะครับของพวกนี้หาได้จากไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดมีเสียงแทรกอะไรไปด้วยก็ขออภัยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดเสียงมันเบาบ้างหรือดังบ้างก็ขอไปมานะที่นี้ด้วยนะฮะอ๋อนะครับมาไหนมานะนะครับจ้างแม่งเถอะนะครับกล่องสุ่มเลเวลสามเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็เลเวลสองถ้าต้องเรียงนี่ครับนี่หนึ่งไว้นี่สามไว้นี่นะครับซื้อปืนกลเนี่ยผมไปขโมยมาผมแจกปืนกลดีกว่าเนี่ยเอาไปเน็ตโยนปืนกลนี่เอาไปเลย แล้วก็มีคนมาแย่งกันซึ่งก็เป็นของฟรีตรงนู้นก็แย่งเยอะแยะไม่ไปเอาวะเนี่ยครับผมซึ่งเป็น Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองนะเว้ยนะมีคนขอมาเยอะนะว่าเอ้ยพี่ขออะไรขอ Minecraft แนว MineZ หน่อยเดนะครับอะไรอย่างงี้นะแม่งก็มาเยอะเลยนะฮะโอเคครับผมนี่ตรงนี้กล่องครับนี่ก็จะเป็นของฟรี item นะครับซึ่งผมจะแต่อาหารแล้วก็ยานะครับให้ผมเอาปืนกลด้วยดีกว่านะฮะ เอาไว้ยิงหัวพร่องนะครับถ้าเกิดอ่าคลิปนี้เนี่ยมีคำที่หยาบคายก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการหยาบคายนิดหนึ่งนะครับนะไม่นิดแล้วล่ะนะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับซึ่งไอ้ของพวกนี้หาได้จากข้างบนนู้นนะครับ นะข้างบนนี้ดิเออข้างบนนี้นะครับเราต้องโดดไปให้ได้นะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับให้แอดมินดึง <laughs> มันกลัวของฟรีนั่นแหละนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นอะไรเป็นตอไม้นะครับแล้วก็เป็นอ๋อเป็นเหมือนต้นไม้ล้มอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแบบโอ้โหลงหมดหลุดหลุดโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับลงไปข้างล่างก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเดินตามมาเดี๋ยวตีตกเลยนะครับโอ้โหนี่อีดอกเลยนะปีดอกสีทองด้วยนะครับดอกไม้ผม E มันถึงตัว E นะครับแล้วก็เนี่ยคำว่าดอกนะครับดอกตรงกลางสีเหลืองนะครับแต่ว่าผมใช้คำว่าเป็นสีทองแล้วกันมันเกี่ยวเฮียมันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับจ้างแม่งนะครับผมตรงนี้จะเป็นอ่าเป็น shop ซื้อปืนนะครับนี่สามหมื่นโอ้โห โอ้ my god นะครับ shop ซื้อ มาซื้อชุดอ่ะซื้อยาซื้อชุดนึกว่าแบบมาเชิญชวนให้ซื้อชงซื้อชุด นะครับทีมครีเอทีฟซึ่งเราไม่มีทีมใช่ไหมทีมครีเอทีฟนะครับจีนส์ ย่ามันฟักก็ ไม่ได้เหรอวะอะไรอ่ะเอ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ เขียนผิดปะวะเขียนถูกแล้วนี่ ทีมสร้าง clan นี้กูทำไมสร้างไม่ได้วะ ไม่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับเราไม่ขึ้นดีกว่านะครับความโอ้ยนั่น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 หูเสียนเสียโถ่เอ้ยนึกว่าตะเทพ ไอจาม้าไอจาม้าเหมือนปูม้าหรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับตอนนี้ก็คืออัปเดต plugin นะครับก็มี plugin กัน FUD นะครับแล้วก็ plugin สุ่มกล่องนะครับก็คือไอ้เจ้านี่เนี่ยคืออัปเดตใหม่นั่นเลยนะครับก็ตอนนี้จะเป็นอัปเดตปืนต่างๆนะครับมีนี่ปืนใหม่นะครับ วี เอส ซึ่งผมได้มาแล้วเนี่ย Dead Bringer อ่านะครับแล้วก็นี่จะเป็นอ่ะยืนบังทำมะเขือเทศอะไร เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด สี่ เอ็ม หนึ่ง เอส ที นะครับแล้วก็ Six Tape ทู นี้เราเห็นหลายๆเซิร์ฟนะ เอ ดับเบิลยู Go นี่ยังไม่เคยเห็นนะ เอ ดับเบิลยู เอฟ พี เอส ด้วยนะครับแล้วก็อ่า Six เสียมนะครับ คราวนี้อะไรเนี่ย เอ ดับเบิลยู Blue นะครับแล้วก็ CheyTac เอ็ม สองร้อย Go นะครับแล้วก็นี่ CheyTac บอกว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ไว้นะครับ Boy Update คืออะไรวะ Boy Update ไม่รู้เหมือนกันเลยครับช่างแม่งเลยครับตรงนี้ก็จะเป็น item mall open นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูอ่าไปท่องโลกแห่ง item mall นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้ามาให้ผม item mall เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเราดูของก่อนนี่แหละดีสุดแล้วนะครับมีกล่องสุ่มเลเวลหนึ่งถึงห้านะครับนี่สองถึงห้า สามถึงห้านะครับ bandage สามอันนะห้าบาทนะครับสามอันสิบบาทนะครับแล้วก็สิบห้าบาทนะครับสิบ ยี่สิบบาทนะครับหาได้จากไหนหาได้จากการเติมเงินนะครับผมซื้อเงินห้าหมื่นครับเก้าหมื่นแสนห้านะครับคือหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเท่ากับสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นอ่า Iron Man set นะครับนี่มีเสื้อกับอ่าหัวนะครับแล้วก็นี่จะเป็นเทพทูชุดเกราะนะยี่สิบห้าบาทเองนะครับสบายตัวเลยเติมห้าสิบบาทก็คุ้มแล้วนะครับยี่สิบห้าแถมนี้เป็นชุดเกราะเนี่ยอันนี้จะเป็นโล่ครับผมยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าโจโกโต้คาตานะนะครับ อันนี้คริโตกาคาตานะป่ะน่าจะใช่เลยนะคาตันนั่นแหละครับเขาเขียนผิดหรือเปล่า damage สิบห้า item rare ไม่มีวันตกด้วยเออเจ๋งนะครับอันนี้สิบห้าบาทเองนะนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นอ่าซื้อ วี ไอ พี เจ็ดวันนะครับห้าสิบทูนะครับ วี ไอ พี สิบสี่วันเก้าสิบทู No drop หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ No drop เนี่ยก็คือวันละสิบบาทแล้วเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก็ได้นะสำหรับเด็กๆที่จะแบบจะเติมเงินแต่ว่าไม่มีนะครับก็เติมเก็บเก็บตังค์ไว้เติมห้าสิบบาทก่อนนะครับแล้วก็เก็บตังค์วันละสิบบาทไปเติมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นขายแม็กแม็กปืนครับห้าบาทนะครับ แม็กปืนบางอันแม็กแพงกว่าปืนอีกเออนะครับมีโอ้โหคิด เอส วี ครับผมมี วี เอส ต่างๆมากมายนะตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจหาตังค์เองก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะเออนะครับโอเคครับผมก็จะทับ shop เลยวะ shop อ๋อทับ shop ทับกันก็ได้นะครับผม skill มีไหม skill ดูยังไม่มียังไม่มีนะครับ skill รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับโอเคนะครับวิธีการเติมเงินเติมอย่างไรนะครับเขาไม่มีเว็บเติมเงินนะแต่ว่าเติมในเกมได้เลยนะแล้วก็พิมพ์เลขไปครับ สิบสี่หลักนะฮะนี่เรายังไม่ถึงสิบสี่หลักนะครับถ้าเกิดพิมพ์มาแล้วรอสองถึงสามนาทีนะครับก็จะได้เงินแล้วนะครับ ได้เงินเป็น point ในกล่องสุ่มนะครับเอาอะไรมาแลกเอารถบัสมาแลกรถบัสเดี๋ยวเออในที่แบบไปรับส่งนักเรียนหรือว่าออกเที่ยวกันทุยนี่คนละรถบัสเลยเนี่ย <laughs> กูเล่นอะไรของกูอีกแล้วเนี่ย item I T H E คืออะไรวะ I T H E time เหรอไม่น่าใช่ Honey Badger อ่ะ Kiss เอส วี นะครับซึ่งมันหาจากไหนวะ อันนี้อ๋อผมรู้แล้วมันหาได้จากการฆ่าคนนะท่านผู้ชมครับเวลาฆ่าคนเนี่ยนะจะได้จากอันนี้นะฮะมันมีเลเวลใช่ไหมมีนะครับอ่านะฮะนี่ diamond อ๋อนำ คือถ้าเกิดเราฆ่าคนแล้วเนี่ยนะครับพอเราเลเวลขึ้นเนี่ยจะได้เพชรมานะเพชรกันนายญาตินั่นแหละนะครับแล้วก็เอามาใส่ช่องนี้เพื่อแลกอันนี้เลยนะครับ อืม ตัว ปลอมอ่ะ หลอกๆนะฮะเออนะครับโอเคครับผมในตรงนี้ก็จะเป็นทีมเรียบร้อยนี่ก็ไม่มีอะไรนะ map ก็เล็กๆนะแต่ว่าโอเคถือว่าโอเคนะคนนี้ก็ค่อนข้างไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับโอเคก็พอสมควรแหละก็ยังมีแบบยงยิงกันได้ โอ้ยเวลสิบเจ็ดแล้วเว้ยเทพไปไหนวะเนี่ยโอเคครับผมสุ่มเกิดนะครับสุ่มเกิดเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดของกันก่อนดีกว่านะครับโอเคเราเปิดห้ากล่องหนึ่งกล่องแรกครับผมได้อะไร กล่องแรกกูได้อะไรวะเนี่ย เอ็ม สิบหก ได้ เอฟ เอ็น สกาครับผมได้ เอ็ม เก้า Helmet อันนี้จะเปิดเลเวลหนึ่งเนี่ยครับฝึกฝึกได้อะไร Painkiller คาตานะเอ้ยคาตานะเดี๋ยวเดี๋ยว damage หกนี่เอามาทำใหม่วะเออนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเก็บก่อนฝึบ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 นะครับอืมโอเคนะฮะเดี๋ยวกล่องสุ่มเลเวลสองครับผมเปิดเลยฝึบ ฝึบ ฝึบฝึบอุ้ยได้กระสุนปืนจุดห้าสิบแต่เราไม่มีปืนจุดห้าสิบอะไรเนี่ยดินะครับช่างแม่งของก็ยังไม่เท่าไหร่ ของมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเก็บก่อนนะครับเออท่านผู้ชมครับผมมีอะไรจะมาบอกท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีโปรเจกต์ที่แบบว่าจะเอาท่านผู้ชมเนี่ยมาถ่ายคลิปกับผมด้วยนะครับหนึ่งคนนะหนึ่งท่านต่อหนึ่งคลิปนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรลอยได้อะเออนะครับก็ อ่าหนึ่งหนึ่งคลิปเอ้ยหนึ่งท่านต่อหนึ่งคลิปนะฮะแล้วก็อาจจะซ้ำได้นะครับอาจจะอาจจะนะซ้ำได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาประกาศอีกทีนะครับประมาณว่ายังไงเดี๋ยวผมนะทุกๆคลิปเนี่ยนะครับผมจะมีให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปคอมเมนต์ใน Facebook นะครับคอมเมนต์ชื่อตัวเองแล้วก็อ่าอะไรวะ channel ตัวเองไว้นะครับผมแล้วผมก็จะทำการสุ่มนะครับสุ่มแล้วก็โพสต์ลงไปใน Facebook นะครับว่าจะได้ช่องใครหรืออะไรใครนะครับก็เดี๋ยวผมจะชวนมาพูดคุยกันใน Garena Talk Talk แล้วก็ถ่ายคลิปกันเออนะครับแล้วก็จะ อะไรวะทิ้งเวลาอัพคลิปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่แหละแต่คุณต้องมาเล่นกับผมเอออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง channel ของคุณเนี่ยไว้ใต้ใต้เอ description ของผมด้วยนะครับเออประมาณนี้ดีปะล่ะนะครับถือว่าใช้ได้นะเออนะครับมันอยู่นะครับก็มาเล่นกันแต่ขอมีไมค์นะผมไม่จำกัดอายุอะไรเด็ดขาดนะครับผมโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็ดเค damage สามสี่ พี่แม่งพอๆกับเออไอ้ damage นี่เลยว่ะ เร็วกว่าด้วยโอ้ยแรแรอันนี้แรมากครับผมท่านผู้ชมครับกล่องสุ่มเลเวลสามฟึบ ได้อะไรบราเฟอร์หูนี่ก็ไวนะเออนะครับ เดี๋ยวเราได้อะไรวะเนี่ย ได้ วี เอ ส ยี่สิบ ได้ก็เป็นกระสุนเหรอ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อ๋อคือเป็นกระสุนครับท่านผู้ชมครับ วี เอส ลบยี่สิบอ๋อคือเราได้กระสุนมานะฮะ ออโรล่าโอ้ยอันนี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้ยังถือว่ากากนะครับแต่ว่านี้เทพมากบอกเลยนะครับผมพกไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเฟิร์ฟเฟิร์ฟอูเท่เท่อันนี้ก็เท่ว้านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปอ่ะสุ่มเกิดวอลสี่เลยแล้วกันเนี่ยโอเคผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ ออยเหงาจุงเบยหามาหาทีอืมนี่ครับใครมี Garena ผมไม่รู้ผมไม่มี Garena คืออะไรนะครับแอดมีโปรบินอ่านะครับถ้าเกิดใครเจอโปรเนี่ยสามารถแจ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้โปรนี่มึงโดนแบนแน่นอนนะครับย้อนแน่เน็ต โอ้โหโว้โว้เดี๋ยวแอดมินใช่ไหมแอดมินใช่ไหมนะครับ อ๋อแอดมินเนี่ยก็อย่าไปฆ่าเขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่มันร้านอาหารด้วยว่าอืมมีแท้งหรืออะไรส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมกลัวว่าแอคเขาจะทีวีใครมาฆ่าผมหรือเปล่าวะ ไม่ต้องกลัวชุดก่อนเราโหดอยู่เลยนะครับมีมีอาหงอาหารมียานะครับแล้วก็เอายามานะครับ ซึ่งกระสุนนี่สูตรเดิมที่ผมเอาเอากระสุนไว้ข้างบนนะครับเอายาลงมา ดี เอ็กซ์ เฮ้ยผมเอานี่มาด้วยดีกว่านะโจโกโต้นะครับกล่องนี้ได้อะไรไหม ค้างเหรอ อ๋อค้างนะครับก็อันนี้จะเป็นชุดเกราะต่างๆแอดโอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้แอดเขาจะทำเพิ่มหรือเปล่าน่าจะทำเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้เป็นจานเป็นเป็นลานจอดรถไม่ใช่จานรถจานหลอดรถเฮ้ยกูนี่มาแล้วนะครับเฮ้ยเราต้องเดินไปทางนู้น ตอนนี้จะเป็นหุบเขาโอ้ให้ตายเถอะ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน โอ้แม่สาวน้อยไอ้เหี้ยกูเป็นแบกิวเลยปะเนี่ยเฮ้ยแบกลิวเนี่ยอืมนะครับผมโอเคผมก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสองทุ่มนี้คนก็ถือว่าใช้ได้นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับใครเจอโปรนี้ถ่ายรูปไม่ก็ถ่ายคลิปไปลง YouTube หรือว่าส่งไปในแฟนเพจก็ได้เอ้ยเจอของใคร drop เนี่ย รู้สึกว่าจะมีคนทิ้งของไว้ เอ็ม พี ห้า เหรอเฮ้ย เอ็ม พี ห้า โอ้โหแรงซาดนะครับ ผม เอ เค นี่ไว้ก่อน เอ เค damage เท่าไหร่ damage แปดอันนี้ damage สาม ขี้มากเอา เอ เค เอ็ม มาใช้ดีกว่านี่รู้สึกว่าจะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแต่ว่า เอ็ม พี ห้า นี่แม่งสวยดีนะครับนี่โอ้เท่เลยนี่ครับ skin นี้ผมชอบนะเออ texture pack อันนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเราเดินออกมาก็ไม่เจออะไรเลยนะครับเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมีสอง map หรือเปล่าวะ อันนี้มันมันคืออะไร มันคืออะไร เฮ้ยอย่างกับหอบิ มันเป็นเหมือนแบบ ลานจอดรถหรืออะไรอย่างงี้ป่าวะ ไม่รู้อ่ะเออช่างแม่งเถอะแล้วกลับ spawn นะครับแม่ง ไม่มีแล้วโอ้โหรอสิบวิโอเคเรารอก่อนนะครับจัดก่อนอืมโอ้ยมีคนเรียกด้วยครับ นะครับโอเคผมมันน่าจะมีให้เลือกหลาย map หรือเปล่านะครับอันนี้เป็น chest ไปที่เก็บของก็คือน่าจะมีที่ให้เช่านะครับโอเคเรา warp ตรงนี้อุ้ยคนคนเจอก่อนแล้วมาเจอกู จะเจอกันนะครับอุ้ยคนเยอะคนเยอะเอานี่เรามาเลยครับผมกดคลิกซ้ายเพื่อยิงเนี่ยอุ้ยคนเยอะว่ะ ยิงยิงดิลูกยิงแม่งค้างโอ้โห what the fuck โอเคเราวิ่งเข้ามาในนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นรถหรือเปล่าน่าจะเป็นรถนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นลาน พี วี พี เว้ยอ๋อคนหนึ่งเยอะโอเคเรามาลองปืนกันเลยดีกว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฟาร์มาสเหรอได้ฟาร์มาสใช่ไหมเจอ เอ เค กูนะครับเดี๋ยวเจอนะครับผมโอเคเราเข้าไปก่อนนะครับฝึบอ่ามาเด้เพิ่มเพิ่มลงเพิ่มเลือดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ยังสนามเล่นอุ้ยเอาสิอุ้ยนัดเดียวตายนัดเดียวตายเอาสิเอาสิทำไมล่ะทำไมล่ะ นั่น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 อุ้ยตายตายแตกแตกจะแตกเลยเนี่ยครับโอ้ ได้เดฟไบเกอร์เหรอคิดว่า damage สี่สิบห้านี่มันแรงใช่นี่ครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอานี่ไปลุยเลยนะครับ อุ้ย ยิงดิยิงอุ้ยโดนคือมันเร็วก็จริงนะแต่ว่ามันยิงไม่โดนอะ เดฟไบเกอร์นี่เป็นอาวุธที่แบบว่าถือว่านี่นะถือว่ายังไงถือว่ามันเป็นอาวุธที่ยอดฮิตเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าบ้านนี้ดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โอ้โอ้รู้ไหมกูเป็นใครกูเป็นไอรอนนะเว้ยโอ้โหเมื่อกี้มีคนรู้สึกว่าจะยิงผมนะฮะ เดี๋ยวเราเรารอหลอยตรงนี้ดีกว่านะครับ เรารอดักหลอยนะครับ เออตรงนี้รู้สึกว่าจะยิงไม่เข้านะครับ เอาตรงนี้ยิงไม่ได้เว้ยท่านผู้ชมครับ โอ้ กูกำลังพูดเลยว่ามันยิงไม่ได้หาเอ้ยจะหาที่เกียนสักหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราตีแม่งเลยดีกว่าตายปะวะตายปะวะมาดิมาดิ ไม่รู้ว่ามันต้องเล็งก่อนยิงวะตรงไหนต้องเล็งก่อนยิงนะถึงจะแม่นนะครับมาดิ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 อุ้ยอยาอย่า อย่าไม่ทันว่ะคิดเจ้าของผมเหรอไม่ได้แดกกูหรอกเออนะครับต้องผมต้องเอามีดไปฆ่าคนเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาไอ้นี่ก่อนเลยเมื่อกี้มันฆ่าเราใช่ไหมไอ้นี่ไอ้นี่นี่ เอ็น วัน เอ็น วัน เหรอ โอ้โหคิด เอส วี นี่ก็ขูดถือว่าใช้ได้นะโหดูมันฆ่ากันดิคือซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยมันที่สุดก็คือ PVP นี่แหละคนแม่งมาเยอะจัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเราต้องเดดไบเกอร์กูเล่นเดดไบเกอร์นะเว้ยไม่กลัวกูเหรอเดี๋ยวปืนกลก็ได้มามามาดิ ปืนกลนี่แม่งกากกว่าท่านผู้ชมครับ ปุ้ง ปุ้งนะครับปุ้งอุ้ยตายตายตายเป็นไงบอกแล้วจะมาซ่ากันหรือเจ็ดยี่แปดนี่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  อุ้ยเดี๋ยวยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงโอ้ตายตายเดี๋ยวเติมกระสุนก่อนนะครับเรามีหกนัดใช่ไหมเราต้องเติมให้เรียบร้อย เอาเราลองโกบ้างดีกว่านะครับโกนะครับว่าจะเท่ขนาดไหนแบบให้รู้ว่ากูมีปืนโกนะเว้ยนะครับนี่ไง โกออโรล่าด้วยนะครับเป็นไงเทพไหมล่ะจะมาซ่าโอ้โหปืนเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราไม่ใช้อ่ะไม่ได้อยากจะใช้เลยอู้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  what the fuck man ใครเห็นนะเห็นนะเห็นนะอุ้ยเราขึ้นไปบนนี้ดีกว่านะครับ ที่มันวะทำไมทำไมจะทำอะไรผมมีดาบเหรอมีดาบแล้วไงมีดาบแล้วไง ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเก็บเก็บบอกเลยว่าเก็บแน่นอน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใช่อู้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 ใช้ยาใช้ยา เดดไบเกอร์เดดไบเกอร์อู้ค้างค้างแม่งยิงกันตายแบบแม่งมันอ่ะผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเติมนะครับผมเติมแล้วก็เติมแบบตายของไม่ตกแล้วก็มาซื้อสลงสไลด์สู้กันมันนะผมว่ามันเลยนะครับ นี่แน่นี่แน่ทำไมทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมทำไมนี่แน่ยิงใครนึกว่าแอดแม่งทีพีมาก็ได้ด้วยนะครับทำไมทำไม คุยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้โผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไม่โผล่อ่ะนะครับ เฮ้ย ไม่เข้าบ้านไปแล้วนะครับผมซึ่งจริงๆผมไม่เก่งสไนนะผมบอกเลยนะครับอู้อู้ ฟาร์มาซีแม็กนี่มันโหดไปไหนวะว่านี่ครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปหาโลกนี้ดีกว่ามันไม่มีคนเลยวะ คนมันไม่ค่อยมากันอ่ะมันมาหาของนิดนิดหน่อยมันก็กลับ spawn ไป พี วี พี พี วี พี กันแล้วนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาเน้น PVP จริงๆนะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กับผมนะก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจเลยนะครับคลิปละสี่ร้อย True นะครับถ้าเกิดเพิ่มเนี่ยผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ขอฝากเซิร์ฟเวอร์อ่าอะไรวะ GongZ ไว้ GongZ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีนะครับโจโจอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ description เลยนะครับสวัสดีครับ